ประเด็นแรกก็คือหนึ่งทำไมปั๊มถึงใช้ได้ไม่นานแล้วลูกปืนแตกนะครับกับประเด็นที่สองก็คือลูกค้ามีความต้องการว่าจะให้ใช้ไฟของไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยเวลาที่ในกรณีที่แดดไม่มีอยากจะให้ปั๊มน้ำที่เราใช้โซลาร์เซลล์ใช้ไฟการไฟฟ้าได้ด้วย ครับเดี๋ยวมาต่อจากเมื่อวานนะครับก็ที่เมื่อวานเรามาดูเคสของลูกค้าคนนี้ก็คือว่าเขาใช้ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์แล้ว ที่ว่าปั๊มมีปัญหาว่า สี่ห้า เดือนลูกปืนแตกอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้เราเปลี่ยนปั๊มแล้วเป็นยังไงนะครับแต่ว่า <coughs> ประเด็นเนี่ยมันมีอยู่สองประเด็นประเด็นแรกก็คือหนึ่งทำไมปั๊มถึงใช้ได้ไม่นานแล้วลูกปืนแตกนะครับลูกค้าติดตั้งเองไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับประเด็นที่สองก็คือลูกค้ามีความต้องการว่าจะให้ใช้ไฟของไฟฟ้าเนี่ยเข้ามา ร่วมด้วยเวลาที่ในกรณีที่แดดไม่มีหรือกลางคืนอยากจะให้ปั๊มน้ำที่เราใช้โซลาร์เซลล์ใช้ไฟการไฟฟ้าได้ด้วยนะครับก็เนี่ยผมประกอบตู้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยใช้ตู้ใบเดิมแล้วก็อุปกรณ์ของเดิมเบเกอร์ของเดิมแล้วก็มาแก้ไข renovate ใหม่นะครับเพียงแต่ว่าปั๊มเนี่ยต้องเปลี่ยนเพราะปั๊มเดิมมันเสียไปแล้วนะครับโอเคก็ตอนนี้เราใช้ปั๊มยี่ห้อเว้นนะครับตัวนี้สองแรงนะครับท่อสองนิ้ว เนาะ ตัวนี้ จะเขียนว่า head สูงสุดสามสิบสามเมตร นะครับแล้วก็น้ำเนี่ยได้สูงสุด ได้สูงสุดห้าร้อยยี่สิบลิตรต่อนาทีนะครับห้าร้อยยี่สิบลิตรต่อนาทีอันนี้น้ำตอนนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมงเอ่ย
บ่ายโมงสามสิบห้า
บ่ายโมงสามสิบห้านะครับอันนี้ใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียวนี่นะครับน้ำที่ได้ของตัวนี้เนาะ แนะนำก่อนนะครับในตู้ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ ไอ เอ็น วี ที นะครับรุ่น จี ดี หนึ่งร้อย นะครับจะมีเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ อ่าก็จะมีไฟจากแผ่นโซลาร์เซลล์มานะครับมาเข้าเบรกเกอร์ ดี ซี ตัวนี้แล้วก็มาเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับและอินเวอร์เตอร์ก็จะทำหน้าที่แปลงไฟไปหาตัวปั๊มตัวนี้นะครับ นะตัวนี้ใช้แผ่นโซลาร์เซลล์ของลูกค้าติดตั้งของเดิมไว้สิบแผ่นนะครับของเดิมเขาใช้ปั๊มสามแรงนะก็เลยต้องใช้สิบแผ่นแต่ว่า ปั๊มสามแรงของเดิมได้น้ำน้อยกว่า สองแรงเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่ง เนาะ เอามาเรื่องอินเวอร์เตอร์ต่อนะครับ ส่วนที่สองก็จะมีแหล่งจ่ายไฟส่วนที่สองก็คือจากเบรกเกอร์ AC หรือเบรกเกอร์ไฟบ้านนะครับ วิ่งเข้ามานะครับแล้วก็มาเข้าตัว grid gu นะฮะทำหน้าที่เรียงกระแสจากกระแสสลับหรือกระแส AC เนี่ยเป็นกระแสตรงนะครับ แล้วก็ค่อยเอามาจ่ายเข้าตัวอินเวอร์เตอร์ นะครับตอนนี้จะเห็นว่าเบรกเกอร์ AC ตอนนี้ปิดอยู่ นะครับตอนนี้เปิดแต่เบรกเกอร์โซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อซันทีเดี๋ยวอันนี้เป็นสายไฟที่ไฟจาก AC หรือไฟการไฟฟ้าเดี๋ยวลองดูว่ากระแสมันขึ้นเท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้เราไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดเบรกเกอร์ก็จะขึ้นศูนย์แอมป์นะครับเดี๋ยวเปิดเบรกเกอร์ AC ปุ๊บ ก็ยังไม่ขึ้น เนาะยังไม่ขึ้นเพราะว่าอินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ย กับเบรกเกอร์ DC ตัวเนี้ยโซลาร์เซลล์เนี่ยเบรกเกอร์ DC ตอนนี้แรงดันไฟมันอยู่ที่ประมาณสักสามร้อยกว่าโวลต์เกือบสี่ร้อยซึ่งมีแรงดันมากกว่าฝั่ง AC ไฟ AC ก็เลยจะไม่สามารถที่จะดันแรงดันไฟตัวเองเข้ามาได้เท่ากับตอนนี้เราใช้ไฟฝั่ง โซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับ อันนี้ ตอนนี้ไฟโซลาร์เซลล์ทำงานเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าสิบเฮิร์ตซ์เลย เนาะอันนี้คือพลังงานทำเต็มที่เลย นะครับ อ่าโอเคลองดูน้ำครับตอนนี้น้ำเนาะอ่ะ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะปิดเบรกเกอร์ โซลาร์เซลล์ดูน้ำตกแล้ว นะปิดเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์แล้วตอนนี้ เปิดใช้แต่เบรกเกอร์ AC อย่างเดียวน้ำก็จะ drop ช่วงแรกนิดนึงเพื่อว่าให้อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันทำการค่อยๆไล่ไล่รอบไล่เฮิร์ตขึ้นนะครับ มองเห็นไหมเอ่ย
ตัดไม่ได้
โอเค
มา
ไม่เป็นไรผมบอกให้ตอนนี้เฮิร์ตมาถึงสี่สิบเก้าแล้ว
ค่ะ
ก็จะเห็นน้ำ อันนี้เป็นไฟ AC แล้วนะ
ตัด AC ก็เห็นว่าไฟเข้ามาแล้ว
อ่าเก้า เก้า สิบแอมป์แล้วสิบเอ็ดแอมป์แล้ว นะฮะ
น้ำที่ได้พอๆกับ
น้ำที่บ้านตอนนี้เนาะระหว่างไฟโซลาร์เซลล์กับไฟการไฟฟ้าพอกันเลย ถูกไหมฮะแต่ไฟการไฟฟ้าตอนนี้สิบเอ็ดแอมป์นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราดูจุดตรงนี้นะตอนนี้ไฟการไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับไม่มีโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ปิดอยู่เดี๋ยวผมจะเปิดโซลาร์เซลล์ซ้อนเข้าไปเลยแล้วดูว่า ไฟ AC ของการไฟฟ้าเป็นยังไงนะครับผมเปิดนะ ดูไฟ AC ครับตกแล้ว จากเมื่อกี้สิบเอ็ดแอมป์เหลือสองแอมป์แล้ว นะ ดูน้ำ น้ำยังเท่าเดิมนะครับ เห็นไหมฮะตอนนี้เป็นลักษณะผสมใช้ไฟการไฟฟ้ากับไฟโซลาร์เซลล์ ผสมกันเลย นะครับ อ่าแต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่อยากผสมเลยเราอยากใช้ไฟโซลาร์เซลล์อย่างเดียวอ่าผมจะปิด ปิดเบรกเกอร์ตัวนี้แล้วเดี๋ยวดูน้ำ จับลองจับไปที่น้ำเลยแล้วดูว่ามันตกไหมอ่ะผมปิดละ นะครับน้ำจะ drop ลงไปหน่อยเดียว drop ไปหน่อยเดียว นะครับ อ่ะตอนนี้ไฟ AC นะครับศูนย์ นะครับไม่มีเข้ามาเลยอ่ะเราไปดูไฟโซลาร์เซลล์กันว่ามันจ่ายกระแสเท่าไหร่ตอนนี้ ไฟโซลาร์เซลล์ตอนนี้ห้าแอมป์กว่า นะครับห้าแอมป์กว่า เนาะสี่แอมป์ห้าแอมป์ประมาณนี้นี่ทำงานโซลาร์เซลล์นะครับ เนาะ โอเค ดังนั้นจะเห็นว่าการต่อ Grid gu ตัวนี้ สามารถใช้งานได้ นะ ใช้ได้ทั้ง AC DC นะจะผสมก็ได้หรือจะเปิดเพียวๆก็ได้ถ้าสมมุติผสมเราจะเปิด AC ไว้ตลอด ข้อดีของการเปิดตลอดก็คือ น้ำจะแรงตลอดแล้วเวลาที่แดดมีน้อย แดดมีน้อยน้ำก็ยังคงเสถียรคือแรงตลอดไม่มีตก แต่ว่าเราก็ต้องเสียค่าไฟในส่วนที่ มันการไฟฟ้าจ่ายมาส่วนเพิ่มส่วนเติมนะครับ ก็อยู่ที่ลูกค้าครับว่าชอบแบบไหนนะครับก็ถ้าบางคนบอกไม่อยากเสียตังค์เลยเราลดน้ำเป็นช่วงเวลาตอนแดดดีเท่านั้นเราก็เปิดแต่เบรกเกอร์โซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับเบรกเกอร์ DC อย่างเดียวเบรกเกอร์ไอการไฟฟ้าไม่ต้องนะครับอ่ะผมปิดเบรกเกอร์ก่อนตอนนี้ไม่อยากเสียค่าไฟ นะครับอยากใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียว แต่ระบบตัวเนี้ย มีฟังก์ชันเพิ่มอีกนิดนึงก็คือว่าผมต่อเข้ากับตัวปั๊ม pressure ตัวเนี้ยนะครับถังถังถังแรงดันเนี่ยถัง pressure เนี่ยไว้ทำไม เวลาที่เกิดว่าเราไม่ได้ใช้น้ำ ให้สั่ง ปั๊มหยุดทำงานโดยใช้อินเวอร์เตอร์เป็นตัวควบคุมถ้าเวลาที่ เราใช้น้ำก็ให้ปั๊มอ่ะมันทำงานอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดวาล์วดู นะ พอเราปิดวาล์วน้ำนะครับ แรงดันวาล์วน้ำเนี่ยน้ำไปไม่ได้แรงดันมันจะเด้งขึ้นไป ที่นี่ ในถังเกจตัวนี้ pressure ตัวนี้มันจะมีแรงดันดันขึ้นไปผมตั้งไว้ที่สองบาร์ เห็นไหมฮะพอมันไปถึงสองบาร์ปุ๊บ คำสั่งของตัวนี้จะแจ้งไปที่อินเวอร์เตอร์ บอกว่า เอ่อตอนนี้หยุดการใช้งานให้ปั๊มหยุดการใช้งานตอนนี้ปั๊มหยุดแล้วนะครับ เนี่ย นะฮะ ไม่ทำงานละ ที่อินเวอร์เตอร์ก็จะขึ้นเป็นคำสั่งว่าให้หยุดการทำงานเสร็จแล้วพอเราเปิดวาล์วน้ำ เปิดวาล์วน้ำนะครับแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่ง แรงดันฝั่งนี้ขึ้นเออลงมาปุ๊บมันก็จะสั่งให้ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ทำงานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยเริ่มทำงานแล้วจะได้ยินเสียงมอเตอร์วิ่งแล้ว น้ำก็จะเริ่มค่อยๆไหล นะฮะ เนี่ยอินเวอร์เตอร์เริ่มไต่แล้ว ข้อดีก็คืออันนี้เราทำอัตโนมัติจะเห็นได้ว่าอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อนี้ ไอ เอ็น วี ที มีฟังก์ชันที่ รองรับเรื่องการทำอัตโนมัติถัง pressure นะครับแล้วก็ สามารถที่เราจะทำให้ตัวนี้เป็นได้ทั้งไฟ AC ดี ซี นะครับแต่ว่าการออกแบบระบบ เราต้องเลือกปั๊มถูก เลือกอินเวอร์เตอร์ถูกนะครับปั๊มตัวนี้เป็นสามเฟสสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ไฟ AC ที่ป้อนมาเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ single phase นะครับไฟหนึ่งเฟสก็ป้อนเข้าอินเอ่อป้อนเข้ามาเรียงกระแสนะครับแล้วก็แปลงได้นะครับดูน้ำตอนนี้เริ่มปกติแล้ว นะฮะส่วนเมื่อกี้ที่บอกไว้ตอนต้นว่า ทำไมปั๊มมิซูถึงได้ ของลูกค้าถึงได้ใช้ได้ไม่นานปั๊มตัวของมิซูตัวนี้เป็นเป็นรุ่นซุปเปอร์ปั๊มเป็นรุ่นพิเศษปั๊มสามแรงแต่ท่อออกนิ้วเดียว ที่ท่อออกนิ้วเดียวเนี่ยมันเป็นรุ่นพิเศษตรงที่ว่าเขาใช้ head หรือส่งน้ำได้สูงเป็นพิเศษนะครับ head ส่งน้ำได้สูงก็คือความสูงอยู่ที่ห้าสิบกว่าเมตรนะรุ่นพิเศษทีนี้พอปั๊มตัวนี้ถูกเอามาใช้งานซึ่งจริงๆปั๊มมิซูตัวนั้นน่ะเขาเอาไปใช้พื้นที่อื่นที่ส่งสูงแต่พอดีเขาไม่ได้ใช้แล้วเขาก็เลยโยกมาใช้ตรงนี้ซึ่งพอเห็นพื้นที่ตรงนี้ก็คือเขาดูดน้ำแล้วก็ไปใช้รดน้ำในสวน ปรากฏว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้ความสูงหรือแรงดันมากไม่ได้ pressure มากมันก็เลยทำให้น้ำเนี่ยมัน flow ได้ได้ไว พอ flow ได้ไวปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ อะไรมอเตอร์หมุนเร็ว หมุนเร็วเกิน ทำให้ลูกปืนเนี่ยมันอยู่ได้ไม่ทนเพราะมันหมุนเร็วเกินกำลังของมันนะครับดังนั้นเราก็เลยแนะนำลูกค้าว่า ถ้าลูกค้าในเคสนี้ต้องการเอาน้ำเนี่ยไปรดในสวนเนี่ยใช้ต้องการน้ำเยอะแต่ไม่ได้ต้องการส่งสูงไม่จำเป็นต้องใส่ปั๊มเยอะเลยใส่แค่สองแรงก็พอเราไม่ต้องสามแรงด้วยแต่เราไปดูสเปคของปั๊มว่าให้เลือกน้ำที่มันได้เยอะๆ ถูกไหมฮะอ่าอันนี้ก็จะคุ้มกว่าก็กลายเป็นว่า ใช้ปั๊มขนาดเล็กลง ค่าใช้จ่ายถูกลง ได้ไฟหรือว่าปั๊มน้ำเริ่มทำงานได้นานขึ้นเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นสบายๆเลยนะครับเพราะว่ามันใช้ไฟน้อยนะฮะก็จะเห็นว่าน้ำเนี่ยเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย นะครับ
พี่อาร์มพาไปดูแผ่นหน่อย
เดี๋ยวผมพาไปดูแผ่นก่อนว่าแผ่นตรงนี้เป็นยังไง ที่ลูกค้าติดตั้งไว้นะขนาดสามร้อยวัตต์จำนวนสิบแผ่น เนาะก็ตอนแรกใช้ที่บอกใช้ปั๊มสามแรงนะครับ
ได้กำลังไฟประมาณเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ได้กำลังไฟอยู่ประมาณถ้าตอนแดดดีๆสูงสุดก็ สามพัน วัตต์นะครับลูกค้าใช้ตัวนี้มาแผ่นชุดนี้ก็น่าจะประมาณสักปีกว่าละ
แผ่นชุดนี้ใช้กับเครื่องอะไรบ้าง
นะ ของเดิมเขาใช้กับปั๊มสามแรงอะฮะ
อ๋อตัวเดียวนั้นเลย
อ่าแล้ว ใช่ทีนี้เขาต่อตรงเลยนะแล้วทีนี้เขามีปัญหาเราก็เลยมาแก้ปัญหาให้ว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้าง นะครับแล้วก็ การใช้งานของสวนนี้นะครับ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยสามร้อยกว่าไร่ นะก็ ใช้น้ำหลายจุดฮะ นะใช้น้ำก็คือน้ำจากบ่อเมื่อกี้ที่เราถ่ายเนี่ย ไปจ่ายเข้าสปริงเกอร์เข้า น้ำหยดนะเข้าในส่วนของปศุสัตว์ก็ดีในส่วนของพืชสวนก็ดีในส่วนของพืชไร่ก็ดีแล้วก็มีเรื่องในส่วนของสวนป่าด้วยนะครับสามร้อยไร่นี่เขาทำค่อนข้างเยอะนะครับแต่ไอ้น้ำที่มาเข้าบ่อเนี้ยเมื่อกี้เราบอกเอาจากบ่อนี้ไปใช้แต่น้ำที่เข้าบ่อเนี้ยของที่เนี่ยเข้ามาทั้งหมดเนี่ยสามช่องทาง นะครับช่องทางที่หนึ่งเนี่ยเขาเจาะบ่อบาดาลแต่ประเด็นคือพออยู่บนภูเขาเนี่ยน้ำที่ได้มันเป็นน้ำช่องเขาน้ำมันได้น้อย ดูดประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงหมดแล้วน้ำที่อยู่ในที่เราเจาะบ่อไปนะครับ แหล่งที่สองเขาได้น้ำจาก ลำธารเล็กๆที่มันที่มันเขาเรียกน้ำผุดอะของช่วงช่องเขาอะนะครับมันจะมีลำธารของหมู่บ้านเขาก็ดูดมาแต่อันนี้ก็ไปเกิดปัญหาตรงที่ว่าในหมู่บ้านต้องใช้น้ำอันเนี้ยเป็นตัวหลักเลยในการเลี้ยงทั้งหมู่บ้านทั้งเขตไซโยกนะครับก็เลย ก็เลยมีปัญหาว่าน้ำไม่พอใช้เพราะพื้นที่ของลูกค้าท่านนี้ใช้น้ำเยอะก็เลยสุดท้ายก็เลยให้เรา จัดการในการเอาน้ำจากแม่น้ำไซโยก นะแม่น้ำไซโยก เออหรือแม่น้ำแควด้านล่าง คือเราอยู่บนยอดเขาถ้ามองไปเห็นวิวเนี่ยนะครับ เอ่อแม่น้ำตรงเนี้ย ความความเอ่อเขาเรียกอะไร แม่น้ำเนี่ยอยู่ลึกจาก บนยอดเขาเราเนี่ย แนวดิ่งเนี่ยอยู่ประมาณนักสองร้อยสี่สิบเมตร นะครับแล้วก็แต่ว่าท่อที่เราเดินลงไปทางหน้าผาเนี่ยเราต้องเดินไปทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณหกร้อยเมตร นะครับเราก็ตั้งแผงโซลาร์เซลล์อยู่ตรงหน้าผาแล้วก็ เดินท่อเดินสายไฟลงไปแล้วก็หย่อนปั๊มที่ตัวแม่น้ำนะครับแล้วก็เดินท่อขึ้นมานะก็อันนี้ค่อนข้างโหดมากแล้วก็สุดสุดจริงอันนี้ก็คือ ลูกค้าให้เรามาจัดการเรื่องนี้แล้วลูกค้าก็เลยให้มาแก้ตรงนี้ให้ด้วย จะเห็นว่าในเคสที่เนี่ย มีทั้งปั๊มบาดาลมีทั้งน้ำขึ้นเขามีทั้งปั๊มหอยโข่งใช่ไหมครับก็ ฝากไว้ว่าถ้าใครสนใจหรือใครติดปัญหาข้อสงสัยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์หรืออยากจะต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเข้ามาในเพจนี้ได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษากับเพื่อนๆทุกคนครับ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ มีคำถามอะไรก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ อย่าลืม ช่อง Pro Arm Solar คิดอะไรไม่ออกบอกพี่อาร์มนะครับ ขอบคุณครับ